เห็นสีขาวๆในตาเด็กไหมคะ อันเนี้ยเป็นสัญญาณอันตรายของมะเร็งในตาเด็ก พ่อแม่ต้องดูให้เป็น ยิ่งเจอเร็วยิ่งรักษาเร็วยิ่งได้ผลดีค่ะ เรติโนบลาสโตมาเป็นมะเร็งในตาเด็กที่พบมากที่สุด มักจะตรวจเจอที่อายุประมาณปีครึ่งถึง 2 ปี สาเหตุที่พ่อแม่ต้องสังเกตให้ดีเลย เพราะว่าโรคนี้มันมักจะเป็นในเด็กเล็ก เขาไม่สามารถที่จะบอกเราได้ว่าเขามีอาการตามัว พ่อแม่ต้องสงสัยเองเท่านั้น อาการที่พบบ่อยที่สุดเลย ก็คือว่าเวลาที่เราส่องไฟสว่างไปที่ตา หรือว่าถ่ายรูปเปิดแฟลชเนี่ย คนปกติเนี่ยจะเห็นเป็นสีส้ม ซึ่งเป็นเม็ดสีของจอประสาทตา แต่มะเร็งเนี่ยจะเห็นเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แวบไปแวบมา เจอแบบนี้ไม่ควรรอช้านะคะ พาไปพบจักษุแพทย์ทันทีเลย ใช่ไม่ใช่ค่อยให้หมอตรวจอีกทีค่ะ เคสนี้นะคะค่อนข้างเศร้าเลยค่ะ น้องตรวจเจอมะเร็งค่ะ ตอนอายุได้ประมาณขวบกว่าๆน่าสงสารเลยรักษากันยาว คนเป็นแม่เห็นแบบนี้แล้วก็สะเทือนใจเนาะ ตรวจเจอรักษาให้เร็วค่ะ และถึง save การมองเห็นไม่ได้ ก็ยัง save ลูกตาไว้ได้ และถึง save ลูกตาไม่ได้ ก็ยัง save ชีวิตได้ค่ะ